สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยในคลิปหลังเกม Bayern Munich นะครับ ก็วันนี้เป็นเกมศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะ union berlin ครับเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมจบที่เสมอ เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมีอะไรที่ถือว่าผิดพลาดบ้างในเกมนี้นะครับอ่ะ ใครเข้ามาฝากกันคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนั้นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจโดโมด้วยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากการพูดถึงอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ line up นะครับ line up เจ้าบ้านเนี่ย union berlin ครับมาในระบบ 4-1-4-1 นะโกเนี่ยเป็นรูเตอร์นะครับ กองหลังเนี่ย back four เนี่ยจากขวาก็เป็นทริมเมลเฟรดิชนะครับน็อก คานอกเคอร์นะฮะแล้วก็เลนส์นะครับแล้วก็กลางเป็นโพรเมลนะฮะ ตัวรุกเสียตัวนะครับใช้เบเกอร์ขวาครับ บัตเตอร์ซ้ายนะครับแล้วก็กลางเป็นอิงวาเซนแล้วก็กริสเบกนะครับแล้วหน้าเป้าเป็นอโวนิยี่นะครับ ส่วนฝั่งของบาเยิร์นนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะโกเป็นนอยเออร์ back four เป็นปาวาบัวเต็งอาราบาเดวีสนะครับกลางคู่เนี่ยเป็นโกเลสกากับมูเซียล่านะครับกลางรุกเป็นมุลเลอร์ปีกขวาเป็นแซชนาบรีปีกซ้ายเป็นคิงซิโกมันและหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับก็มาชุดที่ถือว่าโอเคสุดในช่วงหลังแล้วกันคืออย่างโตริโซ่เนี่ยมีชื่อก็จริงแต่ว่า เรียกว่าเพิ่งหายกลับมานะฮะก็เลยแบบคงไม่ได้ลงตัวจริงนะครับ ก็เลยยังมีการส่งมูเซียลงไปหรือว่าอย่างมาร์คโลค่าผมก็ว่ายังไม่พร้อมนะอย่างเกมที่แล้วเล่นดีถูกไหมแต่มันก็เพิ่งนึกออกไหมถ้าสมมติว่ามาแล้ว กำลังเล่นดีอยู่มาแล้วแบบมาไม่ฟิตอ่ะมันก็อาจจะเล่นไม่ดีก็ได้มันก็อาจจะเสียความมั่นใจต่อไปนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเดี๋ยวคงได้ลงอยู่แล้วเนี่ยโลค่านะหรือว่าคนอื่นๆนะผมว่าแต่มูเซล่ามันกำลังฟอร์มดีก็ต้องให้เขาลงไปก่อนนะครับอ่ะพูดถึงในเกมดีกว่านะครับในเกมต้องบอกว่าโอกาสของ union berlin เนี่ยมาไวมากครับเริ่มเกมแบบโคตร aggressive แบบ กูแบบวิ่งเข้าใส่พุ่งเข้าใส่บาเยิร์นนะครับแล้วผมพูดแล้วหลายครั้งว่าทุกทีมในยุโรปรู้จักวิธีการเอาชนะบาเยิร์นนะครับ อยู่ที่ว่าวันนั้นเนี่ยบาเยิร์นแย่แค่ไหนและแผนพวกเขาเนี่ยนะครับทำได้ดีแค่ไหนนะครับประมาณนี้ซึ่งวันนี้ เห็นชัดเลยว่าฝั่งของ union berlin เนี่ยที่ปกติใช้กองหน้าเป็นมาร์คครูเซ่นะครับและเล่นดีมากนะ ซึ่งวันนี้ไม่มีชื่อเนาะถ้าเป็นมาร์คครูเซ่ผมว่าจะเล่นงานบาเยิร์นไม่ดีเท่าอาวานิยี่นะเพราะว่าถ้าเราสังเกตครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเจอกับทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกจะเป็นเกมเจอกับ ซาวบวกหรือว่าเป็นเกมเจอกับ อย่างสตุตการ์ดก่อนหน้าเนี่ยกองหน้าเขาเร็วครับ กองหน้าเขาเร็วแล้วก็แข็งแรงแล้ววันนี้เนี่ยผมว่าทางโค้ชของ union berlin อย่าง ของพวกเขาเนี่ยนะฮะถือว่ามาดีนะครับอูสฟิเชอร์นะครับมาดีแล้วก็ส่งอวานิยี่ลงมาครับเล่นงานแนวรับบาเยิร์นเนี่ยพยายามใช้กองกลางกองหลังตักข้ามแนวรับบาเยิร์นเสร็จปั๊บก็เล่นงานอย่างเงี้ยผมว่าทำได้ดีมากนะครับซึ่งก็มันออกดอกออกผลตั้งแต่ต้นเกมเลยครับก็จังหวะแรก50วิแรกก็เป็นอวานิยี่หลุดเข้าไปยิงใช่ไหมอันนั้นผมนึกว่าเข้าไปแล้วนะแต่ว่ายิงดีที่นอยเออร์เซฟไปได้ครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับ union berlin เนี่ยก็เตรียมมาดีเหมือนกันเพราะว่าเขาวิ่งใส่ปั๊บเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับบาเยิร์นเนี่ยรวนแน่นอนครับเพราะว่าบาเยิร์นเป็นทีมที่เริ่มเกมมาต้องแบบค่อยๆจับจุดซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่ามันเป็นมานานแล้วนะมันไม่ได้เพิ่งเป็นมันเป็นมาสักพักใหญ่แล้วแต่วันเนี้ย มันบวกกับความแบบ เรียกว่าไงอ่ะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไปรวนไปหมดนะสุดท้ายเนี่ยโดน 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 3ครับเตะมุมนะทริมเมลเปิดมาให้โปรเมลกองกลางตัว holding เนี่ยหม่งเช็ดเสาแรกครับ ก็เข้าไปเป็นประตูนะฮะ 1-0 ของเจ้าบ้านครับแล้ว ก็ต้องบอกว่าเร็วมากขนาดที่ว่าผมว่า มันทำให้บาเยิร์นต้องตื่นเร็วขึ้นนะปกติผมพูดหลายครั้งแล้วว่า10นาทีแรกเรามองเลยว่าบาเยิร์นเนี่ยค่อยๆจับเกมไม่ว่าจะเป็นการ ไม่รู้ว่าหรอกว่าเป็นการดูคู่ต่อสู้หรือว่าการแบบค่อยๆลองเชิงหรืออะไรสักอย่างแต่ว่า10นาทีแรกเนี่ยเป็นปัญหาอย่างมากอยู่แล้วถ้าทีมไหนยิงได้นะครับ โอกาสก็ถ้าสมมติว่ายิงได้สัก2ลูก10นาทีแรก15นาทีแรกผมว่าบาเยิร์นก็ลำบากเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะวันนี้โดนยิงไปก่อน 1-0 นะครับซึ่ง ต้องชมที่ว่านะครับ วันนี้เนี่ยพอโดนยิงปั๊บนะครับบาเยิร์นพยายามเข้าเกมทันที คือสมมุติว่าถ้าตอนก่อนถ้ามันเป็นเกมปกติ 0-0 อยู่บาเยิร์นก็ยังแบบเล่น tempo ช้าชิงไปชิงมานะครับแล้วค่อยเปลี่ยน tempo เมื่อถึง final third พื้นที่สุดท้ายนะแบบพอถึงพื้นที่สุดท้ายปั๊บค่อยแบบเร่งเกม ปีกออกเข้ากลางกลางออกปีกปีกเข้ามา cross ให้กองหน้าอะไรเงี้ยมันค่อยๆแบบเร่งข้างหน้าแต่ว่าข้างหลังยังคงช้าอยู่เพื่อให้แบบ คงให้ position กองกลางตัวรับแล้วก็ back four มันยังยืนอยู่ให้ได้ดีนะครับแต่ว่าพอตรงนี้ปั๊บโดนปั๊บ3นาทีแรกปั๊บเนี่ยบาเยิร์นพยายามเริ่มจากสักนาทีที่ 4ที่5โดนปั๊บมันเริ่มเลยฮะ เร่งเกมใส่เลยครับบาเยิร์นนะคือข้อดีที่จะชมคือว่า โดนปั๊บแล้วเรียกว่ามี reaction กลับไป นะโดนปั๊บแล้วมี reaction กลับไปในการพยายามที่จะสู้กับคู่ต่อสู้นะอันนี้คือที่ต้องชมแต่ว่าที่ต้องติก็คือว่าเร่งเกมเยอะไปหน่อยเลยว่ามันเลยไม่ค่อยเป็นขบวนนะครับนะมันก็ประมาณนั้นครับ ซึ่งพอผมนั่งดูไปเนี่ยครับสำคัญเลยคือว่า ไอ้เรื่องการเข้าเกมคือส่วนหนึ่งเนี่ย แต่ว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะแสดงเห็นชัดเจนครับว่าบาเยิร์นเมื่อคืนกับ union berlin เนี่ยครับ ดูจะมันก็ฟิตแหละแต่อาจจะฟิตแบบอารมณ์แบบ8คนละ 80% อะไรเงี้ยนึกออกไหมมันดูแบบไม่ใส่กันเต็มที่เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนะก็อาจจะเพราะแบบสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยเต็มร้อยอันนี้คือสิ่งที่ต้องเรียกว่านึกถึงด้วยนะก็ต้องเห็นใจนักเตะด้วยเพราะว่าเตะ3วันเตะที3วันเตะทีเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวบุนเดสลีกาเดี๋ยวลีกแล้วนะเดี๋ยวอันเนี้ยจบ union berlin เนี่ยเดี๋ยวกลางสัปดาห์เราไปเจอโวบวกอีกรอบนึงนะครับผมว่าลำบากเหมือนกันในการจัดทีมนะครับ ซึ่งที่เห็นชัดก็คือเรื่องของการ pressing ครับ ปกติบาเยิร์นนะครับ High Octane Pressing คือการ press แบบ เป็นระบบระเบียบและ press ไปด้วยกันทั้งทีมนะครับแต่วันนี้สมมุติว่านะครับ สมมติว่าในจอนะครับ มีอยู่5คนนะครับ ผมจะเห็นเลยว่านะครับ ประมาณสัก2ใน5เท่านั้นที่จะขยับพร้อมกันบางทีก็2ใน5 2ใน5 2 2ใน5อีกคู่หนึ่งเนี่ย นะครับขยับพร้อมกันมันแบบขยับไม่ถ้าปกติมันจะขยับ5คนพร้อมกันไงนึกออกปะ บางทีมันจับพร้อมกันมันจะแบบมันเชื่อมโยงกันมันเลยทำให้แผนของบาเยิร์นมันเหนือกว่าทีมอื่นในช่วงเวลาก่อนหน้าที่จนเราไปคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาได้นะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าการ press เนี่ยไม่พร้อมเพรียงแล้วมันทำให้ union berlin ก็เลยแบบก็พอที่จะมีตัวเลือกในการจ่ายบอลอะชิ่งไปชิ่งมาในการหนี press บาเยิร์นนะครับประมาณนั้นทำให้เกมมันไม่ได้เหนือกว่าในตอนแรกนะครับสำหรับฝั่งของบาเยิร์นนะ ซึ่งนะปัญหาของบาเยิร์นในครึ่งแรกก็อย่างที่บอกไปคือว่าการถูกเล่นงานในแนวรับครับบาเยิร์นมีปัญหาอยู่แล้วไม่ใช่สิต้องบอกว่า แผนบาเยิร์นนะครับมีจุดอ่อนอยู่แล้วนะฮะก็คือว่าบุกเยอะนะครับก็ต้องดันกองหลังเยอะเพื่อเป็นการ กดดันคู่ต่อสู้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้นะครับถ้าหากว่าตัดได้โยนได้ก็ต้องหาจุดอ่อนซึ่งจุดอ่อนแน่นอนว่ามันคือตรงอาราบาครับเมื่อนะครับตักบอลข้ามหัวนะครับอาราบาคือปัญหาเรื่องของอาราบาตอนนี้เหมือนเดิมก็คือเรื่องของการตักบอลข้ามหัวปั๊บมันจะงงแล้วก็แบบหาบอลไม่เจอนะ ซึ่งเป็นมานานแล้วนะครับ อันเนี้ยพอตักบอลข้ามหัวปั๊บนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือเป็น อิงวาเซนนะกริสแบ็กหรือว่าอโวนิยี่นะครับพอตักบอลข้ามหัวปั๊บแล้ววิ่งตัดลายกองหลังเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ work แล้วมีเหมือนมีอีกจังหวะหนึ่งมั้งคล้ายๆตอน50วิแรกครับที่หลุดเข้าไปยิงนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็มีจังหวะแบบแทงทะลุระหว่างคู่เซนเตอร์อาราบากับโบเต็งนะครับก็มีปัญหาเหมือนกันก็เลยโดนโอกาสไปอีกรอบนึงนะครับสำหรับฝั่งของ union berlin นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือปัญหาในครึ่งแรกซึ่งผมก็ต้องบอกว่า ตามนั้นนะครับ ซึ่งพอมันไม่มีความเรียกว่าไงระเบียบมันน้อยลงความฟิตมันน้อยลง คุณภาพมันก็เลยน้อยลงตามนะครับแผนมันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะหรอกเอาจริงแล้วนะอันนี้คือสาเหตุที่ว่าผมก็เห็นด้วยกับการที่ อาจจะไม่ได้เห็นด้วย 100% หรอกแต่ว่าการส่งอย่างโมเซล่ากับโกเลสกาลงไปนะครับโอเคเลยโมเซล่าเป็นกลางลุกก็จริงแต่ว่า เขาก็ยังแบบวิ่งลงมาช่วยบ้างในบางทีมันก็ยังเป็น 4-2-3-1 ยังคงพยายามอยู่ในแผนเดิมอ่ะนะครับพยายามที่จะไม่หนีแผนเก่าไปนะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งก็มีจังหวะเลวานเรียกจุดโทษนะตอนแรกก็นึกว่าได้จุดโทษนาที23ใช่ไหมก็สุดท้ายไม่ได้นะแบบหลุดไปนะแล้วก็ไปสะดุดขาตัวเองก็ไม่ได้นะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งครับสำหรับทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝั่งของบาเยิร์นเองแล้วก็ฝั่งของ union berlin เองครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยเน้นมากแล้วก็รีบรีบจับรีบยิงรีบจบนะ ทั้งคู่เลยนะ คืออย่างบาเยิร์นเนี่ยมีจังหวะแบบ อะไรอะเลวานถูกไหมเลวานอยู่หน้ากรอบ ขวาล็อกซ้ายยิงนะครับหรือว่าคนอื่นๆได้ยิงอะไรเงี้ยผมว่าก็แบบยิงเพื่อให้สร้างโอกาสไปก่อนกดดันไปก่อนแต่ว่าถ้าถามว่าเน้นให้มันถึงประตูไหมผมว่ามันก็ยังไม่ได้แบบนั่งเน้นขนาดนั้นนะครับซึ่งถือว่าเสียดายนะครับท้ายครึ่งแรกมีจังหวะฟรีคิกด้วยนะ ที่เป็นเลวานยิงติดบล็อกใช่ไหมถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่ายิงเข้าไปนะครับเรื่องของโมเมนตัมเนี่ยผมว่าน่าจะคล้ายๆเกมกับสตุตการ์ดนะเพราะว่าเกมกับสตุตการ์ดผมว่ารูปเกมเนี่ยเราไม่ได้เหนือกว่าแต่ว่าเรายิงถูกที่ถูกเวลาครับ จบครึ่งแรกเรายิงได้นำได้ใช่ไหมตอนที่เลวานยิงไกลนะครับ แต่วันนี้ บังเอิญว่าจบครึ่งแรกปั๊บมันยังคง 1-0 เพราะฉะนั้นครึ่งหลังเราต้องพยายามที่จะบุกมากขึ้นนะครับซึ่งพอกลับมาในครึ่งหลังครับต้องบอกว่า2ฝั่งไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะฝั่งบาเยิร์นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะว่าตอนพอเริ่มเข้าเกมได้มันก็เริ่มต่อเนื่องส่วนฝั่งของ union berlin เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับกับการเล่นงานบาเยิร์นด้วยแผนเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ ต้องบอกว่า union berlin เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือว่าครึ่งหลังเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงคือ approach ในรูปเกมคือการถอยลงต่ำลง และตัดและพุ่งเข้าใส่บาเยิร์นนะครับตัดและพุ่งตัดและพุ่งนะหมายถึง สมมติว่าคือกลางรับตัดบอลปั๊บนะครับแล้วแทงทะลุขึ้นไปข้างหน้าเลยและสัก 3-4 คนข้างหน้ามันก็จะวิ่งพุ่งใส่บาเยิร์นเลยเนี่ย มันจะเป็นการกดดันใส่บาเยิร์นได้ค่อนข้างจะดี นะครับประมาณนั้น พยายาม transition ไวอ่ะนะครับตัดปั๊บสวนเลยนะครับประมาณนั้นซึ่งเป็นปัญหาบาเยิร์นได้ พอสมควรซึ่งบาเยิร์นก็เลยแก้ครับโดยการส่งซาเน่มาแทนมูเซียล่าครับทำให้ตอนนี้เนี่ยมา เกมรับบาเยิร์นมันก็เริ่มรั่วมากขึ้นเพราะว่า จากเดิมครับมูเซล่าโกเลสกาโอเคแล้วมูเซล่านะครับ ปัญหาเรื่องเกมรับมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่กลางรับธรรมชาติเล่น double pivot แน่นอนมันไม่ได้ 100% อ่ะมันได้บ้างไม่ได้บ้างบางเกมนึกออกไหม แล้วก็พอถึงตั้งแต่เกมรับปั๊บมูเซล่าจะมีปัญหาในการยืนอ่ะแค่ยืนก็แค่ยืนนะหรือว่าเข้าตัดอ่ะตัวก็เล็กนะมันก็ช่วยไม่ได้เท่าไหร่ก็จะช่วยเกมรุกได้มากนะประมาณนั้นแค่นี้เป็นมีปัญหาอยู่แล้วแต่พอเป็นซาเน่ปั๊บครับตรงเนี้ย โกเลสกาหนักกว่าเดิมครับเหลือคนเดียวครับก็อารมณ์แบบ 4-1-5 4-1-5 นะครับก็มีสลับบ้างยืนบางทีแบบเลวานหน้ามุลเลอร์หน้าอะไรเงี้ยหรือว่านาบรีหน้าก็ค่อยๆสลับเหมือนเดิมเพราะว่ากองหน้าบาเยิร์นสลับกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนแผนชัดเจนครับเป็น 4-1-4-1 นะก็คือ 4-1-5 นะครับแล้วก็ นะครับอะไรกัน อ๋อนะครับจนได้สุดท้ายนะลืมนะมันไปต่อที่ 1-1 ใช่ไหมเพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนแผนปั๊บนะครับส่งซานี่ลงมาตัวรุกเพิ่มขึ้นนะครับข้อเสียบอกไปแล้วคือว่าเกมรับมันหลวมกว่าเดิมนะครับหลวมกว่าเดิมที่โกเลสกานะครับ ต้องเจอกับแบบโดนรุม2คน3คนอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นแต่นะครับสำคัญเลยคือว่าเกมรุกมันกดดันคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นเพราะว่าตัววิ่งมันมีเยอะขึ้นนะครับมันทำให้แนวรับของฝั่ง union berlin ครับเกิดความสับสนวุ่นวายมากขึ้นในเกมรับนะครับ มันก็เลยทำให้บาเยิร์นได้ประตู 1-1 ถูกไหมครับ ซึ่งก็ต้องชมจากฝั่งของโคมันนะเลี้ยงเลาะริมเส้นมาฝั่งซ้ายเลาะมา2คนผ่านมาเสร็จปั๊บ เปิดผ่านบล็อกอีก1บล็อกนะฮะ และก็ปาดให้กับเลวันดอฟสกี้ยิงเข้าไปได้ครับนาที67สุดท้ายก็เป็น 1-1 นะครับซึ่งฝั่ง union berlin เนี่ยหลังจากโดน 1-1 ปั๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยนอกจากที่ว่าตัดและโต้นะครับคือพยายามตัดฟาวล์จุกจิกมากขึ้นนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าพอเป็น5คนด้านหน้าแล้วเนี่ยเกมมันเริ่มจะกดดันได้มากขึ้นนะครับและค่อยๆจะ up momentum พยายามที่จะ flow มากขึ้นในการแบบออกบอลแทงซ้ายแทงขวาเปิด cross นะครับเข้าในอะไรเงี้ยมันเริ่มจะ flow มากขึ้นแล้ว union berlin ก็เลยทำการครับตัดตั้งแต่แบบระหว่างทางอะนะครับเพื่อไม่ให้ไปถึงข้างหน้า ซึ่งตรงนี้ผมว่าสำคัญนะครับ พอตัดระหว่างทางเนี่ยแล้วพอมันไปถึงข้างหน้ายากมันก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วครับบาเยิร์นก็แบบติดติดขัดขัดจะไปถึงข้างหน้าเริ่มเข้าพื้นที่ final third ปั๊บ ก็เป็นปัญหาอีกเริ่มเข้าพื้นที่ปั๊บก็เป็นปัญหาอีกซึ่งมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับสำหรับฝั่งของบาเยิร์นนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยบาเยิร์นก็มีการเปลี่ยนตัวครับส่งเอาโตลิโซแทนโกเลสกานาที76นะซึ่งน่าจะเจ็บมั้งโกเลสกาแต่หวังว่าจะเจ็บไม่หนักนะครับ ซึ่งโตลิโซลงมาปั๊บผมมารู้สึกว่าเขาเนี่ย เอาจริงเนี่ยนะครับผมมาคิดว่าเขา ถ้าธรรมชาติเขานะเขาจะปกติเขาเล่นถ้าเล่นคู่โกเลสกาปั๊บเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนขึ้นโกเลสกาก็จะยืนต่ำอยู่ดีนะโกเลสกาคือแบบเอาจริงผมว่าเขาก็ยืนต่ำได้แต่แบบมันก็หนักอะนะครับถ้าเล่นคนเดียวนะ ซึ่งต้องบอกว่าที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าโตลิโซเนี่ยขึ้นบ่อยนะในเกมนี้นะในเกมกับ union berlin เนี่ยผมน่าจะเพราะว่านะครับ โตลิโซนะครับเข้าบอลเร็วเกินไปนะฮะ พยายามเห็นปั๊บเข้าเลยเห็นปั๊บเข้าเลยมันพรวดนะครับมันก็เลยหลุดตำแหน่งเยอะนะครับแล้วมันก็เกิดปัญหาเหมือนกับว่าเหมือนกับกลางมันไม่มีตัวรับนะฮะ มันเหมือนแบบไม่มีตัวโฮอ่ะนะครับมันตัดสมมติว่าเขาตัดปั๊บมันถึงกองหลังเลยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันซึ่งเราจะเห็นว่าประมาณสักหลังจากตอนที่ โตลิโซลงมาสัก 4-5 นาทีเราจะเห็นมุลเลอร์เริ่มถอยมาช่วยบ้างเงี้ยเพื่อให้แบบมันรำเลียงเกมจากด้านหลังไปข้างหน้าได้บ้างนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปคือว่าพอมันเริ่มเสียจังหวะเสียขบวนปั๊บมันก็เริ่มต่อเกมไม่ขึ้นครับหลังไม่ค่อยไปข้างหน้านะครับหลังบางทีโดนตัดและเดี๋ยวโดนสวนกลับมามันก็เริ่มแบบรวนไปด้วยกันเนี่ยสุดท้ายในท้ายเกมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรกลับมานะบาเยิร์นนะครับแล้วก็เสียดาย แต่ต้องบอกว่าต้องยอมรับเพราะว่าโกเลสกาเจ็บไงคือถ้าผมมารู้สึกว่าถ้าโกเลสกาไม่เจ็บไม่โดนเปลี่ยนออกเนี่ย เกมมันน่าจะเหมือนตอนหลังจากส่งซาเน่ลงมาคือแบบมันตัดปั๊บแล้วมันก็ flow ข้างหน้ามันวิ่งหาช่องงานอะไรเงี้ยสนุกสนานนะครับ ประมาณนั้นนะซึ่งก็จบไปนะครับจบเกมเสมอ นะสำหรับบาเยิร์นแต่ก็สำหรับผมว่าไม่เป็นไรนะมันก็เสมอ union berlin ที่แข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วนะ5นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครนะครับ เล่นมาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะก็ทำได้ดีมากนะครับประมาณนั้นคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่ดีหรอกเล่นอย่างนี้แต่ผมว่า ก็ต้องเห็นใจคือโอเคแหละแม้ว่าฝั่งนักเตะบาเยิร์นจะบอกว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างก็จริงแต่ว่า สำหรับผมมองไปเนี่ยความไม่ฟิตเนี่ยนะครับมันคือหนึ่งในเหตุผลอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่มันคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เมื่อคืนเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบเต็มสูบนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อแหละนะครับวันไหนนะกลางสัปดาห์นะเจอโวลฟส์บวกครับ ทีมที่ยังไม่แพ้ใครซีซั่นนี้เนี่ยและน่ากลัวมากเนี่ยบาเยิร์นจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะฮะต่อนิดนึงนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมเห็น Twitter ใช่ไหม Flick out ใช่ไหมนะซึ่งก็แปลกนะแต่ถ้าที่ผมไปเช็คแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงนะแฟนบาเยิร์นนะมันไม่ใช่แบบจริงจังอะ <laughs> คือผมไปดูแล้วแบบมันดูแบบไม่ได้จริงจังนะ ขนาดนั้นนะเพราะว่า ไม่รู้สิมันก็แค่เป็นบางคนที่แบบอาจจะแบบมองเห็นไม่ตรงกับเราอาจจะแบบไม่พอใจที่ว่าเฮ้ยทำไมเสมอบ่อยจังเกมลีกเล่นไม่ดีเลยแต่ก็ต้องเข้าใจเกมนัดที่แล้วเราก็ยังไงฮะเจอไลป์ซิกนะครับเราก็ไม่ได้ชนะบ่อยอยู่แล้วเจอ union berlin นะครับก็คราวนี้ไปโดนเขาก่อนแล้วก็พลาดเองแล้วก็ไม่ฟิตเพราะว่าไปใส่สุดตอนเจอโลโคโมทีฟไปแล้วนะฮะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมก็พยายามไปดูเนี่ย Twitter เนี่ย Flick out เนี่ย Flick out เนี่ย นะครับพอผมไปดูแล้วเนี่ยนะครับไปดูความจริงๆแล้วนะมันส่วนมากนะเท่าที่เห็นนะมันก็มีแหละคนที่เป็นแบบ Twitter รูปแฟนบาเยิร์นเนี่ยก็จริง อันนี้ก็มีบ้างส่วนหนึ่งแต่ผมว่าส่วนใหญ่ๆนะครับที่เห็นนะก็จะมีแบบแฟนปั่นแฟนบางทีเป็นแฟนเยอรมันบ้างแบบเปลี่ยนดีไหมเอาแบบเอาโยคิมเลิฟมาคุมแทนแล้วให้ฮันซี่ฟลิกไปคุมทีมชาติดีไหมแล้วก็เขียนว่า Flick out หรือว่าบางอันก็เป็นแฮชแท็กเก่าตั้งแต่ตอนนู้นนะแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ 4-1 เนี่ย อะไรเงี้ยนะครับก็บางทีอาจจะปั่นขึ้นมาเฉยๆนะไม่ใช่เรื่องจริงจังครับเพราะฉะนั้นแฟนบาเยิร์นจริงๆเนี่ยสบายใจได้ว่าไอ้กระแสเนี้ยมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมครับเริ่มจากฮันซี่ฟลิกแล้วกันนะครับเขาพูดหลายเรื่องนะมี3เรื่องครับอันแรกเป็นเรื่องโดยรวมนะฮันซี่ฟลิกเนี่ยพูดบอกว่า เราป้องกันลูกประตูแรกของ union berlin เนี่ยได้แย่มากเลยนะครับ เราเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ในสนามเลยในช่วงต้นเกมเราเสียประตู set piece แบบง่ายๆนะครับ แน่นอนนะครับการบุกครั้งแรกของคู่ต่อสู้เนี่ยมันต้องอันตรายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อเราด้วยมันทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยลดน้อยถอยไปด้วยในเกมเมื่อคืนนะครับส่วนอื่นๆอีก2เรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของนิคลาส ซูเล่นะฮะฟลิกยืนยันว่าจะแม้ว่าจะไม่ได้เล่นในเมื่อเกมเมื่อคืนกับ union berlin ก็ตามแต่ว่าจะกลับมาแน่นอนนะครับในเกมกับโวลฟส์บวกนะประมาณนี้ก็คือแบบไม่ได้เจ็บเยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนตัวเลออนโกเลสกาครับ ทางด้านของฮันซี่ฟลิกเนี่ยบอกว่า โกเลสการู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเมื่อทำการ sprint นะครับระหว่าง sprint รู้สึกแบบไม่ค่อยดี ก็เดี๋ยวรอไปตรวจทีหลังว่าเป็นยังไงนะแล้วเขาก็หวังว่าจะไม่เป็นการเจ็บที่รุนแรงสำหรับทางด้านของเลออนโกเลสกาครับถ้าเจ็บรุนแรงผมว่าโหวุ่นวายนะสำหรับกองกลางของบาเยิร์นนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยไปต่อกันที่ฝั่งของนอยเออร์ครับ นอยเออร์เนี่ยบอกว่าเรา อยากที่จะ clean sheet เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็แน่นอนมันแบบมันทำให้มันกวนใจผมอย่างมากเลยแหละในฐานะผู้รักษาประตูนะครับ เราไม่พยายามหาข้อแก้ตัวนะ นั่นมันคงเป็นเรื่องง่ายแหละนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนักเตะ rotation ผู้เล่นนะครับพักตัวนักเตะได้ในเกมกับมอสโก เรา ทำให้มันเสียแบบง่ายๆซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นกับทีมอย่างพวกเรานะครับนี่คือฝั่งของนอยเออร์กัปตันทีมนะ ส่วนฝั่งของโทมัสมุลเลอร์นะครับบอกว่า เราเสียประตูแรกเนี่ยง่ายนะครับเราเสียประตูแรกเนี่ยบ่อยเกินไปแล้วในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากในวันนี้ถ้าคุณตามหลังอย่างรวดเร็วเนี่ยที่เบอร์ลินเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน อูนิโอเนี่ย พยายามเล่นได้ดีนะครับและทำให้เราเล่นได้ยากสำหรับเราในการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเกมกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะสำหรับมุลเลอร์หมดแล้วนะแล้วก็ต่อมานี้ผมว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่แบบ <laughs> แบบเรียกว่าเอ๊ะมัน ดูอาจจะแบบอวยๆเดี๋ยวชมๆเพราะปกติมาเทอุสไม่ใช่คนแบบ อวยนะฮะมาเทอุสเป็นคนตรงนะครับ <laughs> นะครับซึ่งนะครับมีคำถามนะ ไม่ใช่สิมีการพูดคุยนะกับทางด้านของสกายสปอร์ตเนาะซึ่งมาเทอุสเนี่ยพูดถึงจามามูเซล่าเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยมูเซล่าเขาเล่นเป็นเบอร์6บางครั้งเขาเล่นเป็นเบอร์8หรือไม่ก็เบอร์10มันทำให้เขา มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเขาคล้ายๆกับนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้ดำเนินรายการก็ถามว่า แล้วใครล่ะฮะ มาเทอุสก็บอกว่าก็คนที่นั่งใกล้ๆคุณไงล่ะนะก็แบบก็คือชมว่าแบบ อาจจะมี potential ขนาดที่ว่าเป็นคล้ายๆกับมาเทอุสได้ในอนาคตก็ได้นะแต่ผมสำหรับผมนะผมว่าแน่นอนนะปัญหายังมีอยู่เพราะเขายัง17อยู่นะเรื่องปัญหาเกมรับยังคงเป็นปัญหาอยู่สำหรับทางด้านของจามามูเซล่านะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังฝากกันคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะที่ปุ่มด้านล่างนะครับเพื่อไม่พลาดทั้งคลิป ของผมนะคลิปหลังเกมต่างๆนานาครับบาเยิร์นวันนี้อาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่าตามนั้นนะเราจัดให้เต็มที่เลยนะครับก็ประมาณนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ